เฮ้มาในแบบเดิม สแกนอยู่ที่ weapon อ่ะทำตรงนี้ก่อนแล้วกัน ง่ายดี ง่ายมาก โอ้ นี่ ฮะ ไวมากเลยทำไมอ่ะ โอ้สองคนแล้ว cooldown น้อย โอ้โห อ่านว่าอะไรเนี่ย เอาเป็นสีส้มเหรอ โอเค สีส้มก็สีส้ม โอเค ก็ได้ อ่ะ ใครบอกคนแรก ใครจะเปิดก่อน อ่ะ มีคนเปิดแล้ว เปิด เกิดตาม เรียบร้อย โหวตตัวเองด้วย คิวไวจริงเชียว โอเค คิวเหมือนเดิม เซิร์ฟเดิมถูกละ โห เหมือนท้าอยู่ที่เดิมด้วยมั้งเนี่ย โอเค ดาวน์โหลด weapon ต่อเลย โอเค ที่หนึ่ง แอดมิน ไม่มีทางรูดบัตร คุณไม่สามารถไปทำรูดบัตรได้ อาจจะพูดเสียงเบาๆหน่อย เพราะไม่อยากพูดดังมาก ใช้มาเยอะแล้ว โอเค จะพยายามพูดเสียงดังๆแล้วกัน ไปขอไปที่ weapon ก่อน เฮ้ย จะออกทำไมล่ะ ถ้าก็ทำไปครับ ทักบาร์จะได้เพิ่มเรื่อยๆ เห็นไหมคนเขาทำท่ากันอยู่ โอเค เหลือแค่ตรง ทางเข้า navigation ทางเข้าห้องควบคุม แล้วเราก็ไม่มีอะไรที่จะจุด imposter กล้องก็ได้นะ ใครคิวกันตรงนี้ มุมไว้ชาสีดำอะละว่ากันละ เขาพูดจะมั่วเลย ผมมาทีหลังยังไงผมก็ไม่โดนน่าสงสัยหรอก เนี่ย แล้วใครคิวตรงนั้นนั่น เขาน่าจะคิวแบบตอนที่อยู่รวมๆกันเลย ก็แบบเอายากหายากหาตัวยากแล้วคราวนี้ ซึ่งผมไม่รู้อะไรผมก็ สกิป ไม่ฟังข่าวสารใดๆทั้งสิ้น โอเค สกิปเยอะกว่า เราไม่ต้องสนนะครับทำทางอย่างเดียวก็พอทำทางให้เสร็จอะ ก็ได้แล้ว เนี่ยเราก็เสร็จหมดแล้วเนี่ย ดูนี้ มีคนอยู่ที่อ้าวสีม่วงกด โหเพิ่มอีก2คน สีเขียวอ่อน เพราะว่าคนมาอยู่เยอะมากเราก็ไม่รู้อะ เชื่อไปก่อนนะ เชื่อก่อนดีกว่า โอเคถึงเวลาโหวตแล้วเขาบอกว่าลงท่อ ไม่ 100% โหวตก็โหวตถ้าไม่ใช่นะ ก็ไม่น่าใช่สีม่วงอะ ก็น่าจะเป็นแบบพวกมั่วๆ เรียบร้อยมีคนโหวตผมหนึ่งคนหมายความว่าอะไร โอเคพูดจริงด้วย